มาค่ะทุกคนไปเก็บผักกัน ผักที่แปลงสดๆกันเลยค่ะ เมื่อกี้ก็จะเป็น red oak แล้วก็ green cos แล้วก็ green oak นะคะ วันนี้เราจะทำสลัดค่ะ สลัดผัก แล้วก็เป็นสลัดโรลด้วย อันนี้เอาเนยทา เอาเนยทาให้ทั่ว แล้วก็เอาปลาแซลมอนวางนะคะ นี่เอาไปอบ เอาไปปิ้งเนาะ ปิ้งกับเตาปิ้ง เตาอบ แล้วก็ผักสามสี เอาอบในไมโครเวฟนะคะ ให้สุก นี่ ตอนนี้แซลมอนสุกแล้วนะคะ จะทำทั้งหมด สี่ อย่าง ก็คืออันนี้จะเอาไปแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านหนึ่ง นี่น่ากินไหม เสร็จไปหนึ่งบ้านแล้วค่ะ อีกบ้านจะเป็นสลัดโรลค่ะ เอาแผ่นนะคะ แผ่นแหนมเนืองนะ เอาแช่น้ำแป๊บหนึ่ง จุ่มน้ำ ใส่ไข่ ใส่แซลมอน แล้วก็จะเป็นใส่ทูน่าด้วยนะคะ นี่ ใส่มากเท่าไหร่ก็ได้ที่เราต้องการ แซลมอนหั่นหน่อยนะคะ ใส่ไปทั้งบ้องอย่างนี้มันจะใหญ่เกินไป เอาพริกไทยโรยนะคะ ดับคาว แล้วก็ห่อค่ะ หมุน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  เสร็จแล้ว อีกแผ่นค่ะ ทำทั้งหมดสี่แผ่น อันนี้จะเป็นทูน่านะคะ ทูน่าเราก็ใส่ผักสามสีด้วย น่ากินไหม สีสันน่ากินมากเลย โรยพริกไทยเล็กน้อยค่ะ ตัวทูน่าจะไม่ได้ใส่ไข่เนาะ นี่ ม้วนเลย ม้วนเลย เทคนิคการม้วนก็แล้วแต่ใครจะชอบเล็กชอบใหญ่นะคะ จะชอบแน่นๆ หรือว่าจะชอบโป่งๆก็แล้วแต่นะคะ เสร็จเรียบร้อยอันที่สามแล้ว เอาละ นี่ เสร็จแล้วนะคะ ทานด้วยกันค่ะ ครัวคุณลิลลี่ Kitchen by Lily ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกมื้ออาหารค่ะ